กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป้าหมายสูงสุดของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนลดลง มีภารกิจเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพที่ประชาชนพึงได้รับตามกฎหมาย และตามหลักสิทธิมนุษยชน เพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองและดูแลจากภาครัฐอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ภายใต้วิสัยทัศน์ สังคมรู้หน้าที่ เคารพสิทธิมนุษยชน และได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรม โดยแบ่งภารกิจการดำเนินงานเป็น ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการส่งเสริมให้สังคมรู้หน้าที่ และเคารพสิทธิมนุษยชน มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนรู้สิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย เพื่อให้ประชาชนปกป้องสิทธิของตนเอง และเคารพสิทธิผู้อื่น โดยมีแนวทาง ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง โดยพัฒนาหลักสูตรสิทธิมนุษยชน และหน้าที่ตามกฎหมาย หนึ่งจุดสอง ผลักดันให้เป็นหลักสูตรหลักของหน่วยงานต่างๆ หนึ่งจุดสาม ฝึกอบรมให้กับหน่วยงานภาคีเพื่อขยายผลต่อ หนึ่งจุดสี่ พัฒนานวัตกรรมการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนและหน้าที่ อาทิ เกม สื่อออนไลน์ หนึ่งจุดห้า บริหารแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ครอบคลุม สิบ ด้าน สิบสอง กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นกรอบให้หน่วยงานต่างๆ ดำเนินงานสอดคล้องกับหลักการสิทธิมนุษยชน โดยมีแนวทาง ดังนี้ สร้างความตระหนักรู้แก่หน่วยงานทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาครัฐ เพื่อขับเคลื่อนแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ส่งเสริมภาคประชาสังคม ช่วยในการกำกับ ติดตาม ประเมินผลการขับเคลื่อนแผน รายงานผลดำเนินงานต่อคณะรัฐมนตรีรับทราบทุกปี สอง ด้านการส่งเสริมและพัฒนาระบบไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เพื่อลดปริมาณคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมกระแสหลัก ดังนี้ สองจุดหนึ่ง เสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในหน่วยงานรัฐ ประชาชน ผู้ไกล่เกลี่ย โดยการอบรมตามหลักสูตรที่มีมาตรฐาน สองจุดสอง พัฒนาระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้เป็นไปตามมาตรฐาน สองจุดสาม เพิ่มช่องทางในการไกล่เกลี่ย ระบบไกล่เกลี่ยออนไลน์ ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน สองจุดสี่ พัฒนาฐานข้อมูลในการไกล่เกลี่ย สองจุดห้า บูรณาการด้านการไกล่เกลี่ย ระหว่างหน่วยงานของรัฐ พนักงานสอบสวน และศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน สาม ด้านการพัฒนาระบบและมาตรการขับเคลื่อน การปฏิบัติตามพันธกรณีสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ เพื่อพัฒนาสิทธิมนุษยชนเป็นไปตามมาตรฐานสากล สร้างการยอมรับด้านสิทธิมนุษยชนในเวทีระหว่างประเทศ ดังนี้ สามจุดหนึ่ง โดยการผลักดันการพัฒนากฎหมายให้สอดคล้องกับกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ สามจุดสอง เผยแพร่หลักการและส่งเสริมให้หน่วยงานนำไปปฏิบัติ สามจุดสาม จัดทำรายงานประเทศ รายงานต่อคณะกรรมการสหประชาชาติประจำสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชน สามจุดสี่ ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ จัดทำรายงานทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชน ภายใต้กระบวนการ ยู พี อาร์ ซึ่งเป็นกระบวนการให้รัฐได้ประเมินตนเองเพื่อนำไปสู่การปรับปรุง สามจุดห้า พัฒนางานสิทธิมนุษยชนในประเทศ สามจุดหก จัดทำและบริหารแผนปฏิบัติงานระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน ระยะที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่มีแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนระยะที่ หนึ่ง ประกอบด้วย สี่ ด้าน ดังนี้ หนึ่ง แรงงาน สอง ชุมชน ที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติ สาม นักปกป้องสิทธิมนุษยชน สี่ การลงทุนระหว่างประเทศและบริษัทข้ามชาติ สี่ ด้านการยกระดับการช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ถูกละเมิดสิทธิอย่างรวดเร็ว ทั่วถึง เป็นธรรม และได้รับการปฏิบัติที่เหมาะสมตามมาตรฐานสากล สี่จุดหนึ่ง บริการสายด่วนยุติธรรมสร้างสุข โทร หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่จุดสอง ให้คำปรึกษากฎหมาย รับเรื่องราวร้องทุกข์ ผ่านคลินิกยุติธรรมทั่วประเทศ สี่จุดสาม ลงพื้นที่เชิงรุก เพื่อช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิ สี่จุดสี่ พัฒนาล่ามในกระบวนการยุติธรรม สี่จุดห้า ส่งเสริมสิทธิของผู้ต้องหาในชั้นสอบสวน สี่จุดหก ให้ความช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมาย เช่น สัญชาติ และอื่นๆ สี่จุดเจ็ด ให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหาย และจำเลยในคดีอาญา ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทน และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม สี่จุดแปด การคุ้มครองพยานในคดีอาญาให้ได้รับความปลอดภัย ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพยานในคดีอาญา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ห้า ยกระดับสมรรถนะบุคลากร และพัฒนาระบบบริหาร เพื่อให้บุคลากรมีสมรรถนะสูง เป็นมืออาชีพ ดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง พัฒนาบุคลากรกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพให้เป็นมืออาชีพ คนดี คนเก่ง คนคุณภาพ ห้าจุดสอง พัฒนาระบบการบริหารจัดการสู่ยุคดิจิทัล ห้าจุดสาม บูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอก เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน ทั้งหมดนี้คือภารกิจของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ที่มุ่งมั่นในการส่งเสริมคุ้มครอง สร้างหลักประกันให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม อย่างเสมอภาค เท่าเทียม อย่างยั่งยืน Protect Respect Fulfill อาร์ แอล พี ดี.